กาโน่รักคุณ สวัสดีครับ พี่น้องที่รักสุขภาพทั้งหลาย วันนี้กระผมบรรจงวงศ์ณรงค์นะครับ ได้นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ก็คือราชาสมุนไพรหลินจือรากและดอกหกสายพันธุ์นะครับ เจ้าตำรับหนึ่งเดียวของโลก หลินจือรากและดอกหกสายพันธุ์ที่เรารู้จักกันก็คือกาโน่เห็ดหลินจือนั่นเองนะครับเรามีโมเดิร์นฟาร์ม เป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงเห็ดหลินจือที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ บนเนื้อที่เนี่ย ร้อยกว่าไร่นะครับ เรามีการเพาะเลี้ยงนะครับทั้งรากแล้วก็ดอกนะครับ ตามมาตรฐาน สากล นะครับ แล้วก็นำผลิตภัณฑ์ หลินจือรากและดอกหกสายพันธุ์อันนี้นะครับ มาบรรจุ นะครับ เป็นแคปซูล แคปซูลก็จะมีส่วนของดอกนะครับ แล้วก็ส่วนของรากนะครับ อันนี้ใช้ในการบำบัดโรค ส่วน นอกจากนั้นนะครับ เราก็ยังมีเครื่องดื่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชา เราก็มีส่วนผสมของ หลินจือนะครับ อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พี่น้องที่ หลินจือนี่นะครับ ก็คือเราได้ขึ้นตำรับเป็นยาแผนโบราณนะครับ ที่ได้มาตรฐานระดับสากล มีความปลอดภัยสูง นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของของกาแฟนี่นะครับ อร่อย นะครับ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็มีสาร ที่จำเป็นต่อร่างกายมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเนี่ยที่รักสุขภาพอยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะไป search นะครับใน Google ได้ว่า หลินจือรากและดอกหกสายพันธุ์นั้น นะครับ มีสรรพคุณอย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาพูดในวันนี้เนี่ย ก็คงจะไม่จบนะครับ เพราะมันยาวเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระผมเองได้นำบางส่วน ของหลินจือนะครับ มาพูดมาคุย เพราะว่าหลินจือนั้นนะครับ กระผมเองเนี่ย ประสบ ปัญหาด้วยตนเองก็คือว่าเป็นผู้ป่วยมาก่อน เพราะฉะนั้นผมจะลงรูป ที่อยู่ในภาพนี้นะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ พี่น้องก็ไปดูเอาเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องสนใจหรือต้องการอยากจะได้ผลิตภัณฑ์เพื่อไปดูแลสุขภาพ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์นะครับ ที่ไลน์ เพราะฉะนั้นผมจะพิมพ์ หน้า หน้ารูปนี่แหละครับ ให้พี่น้องได้ติดต่อมา เพราะฉะนั้นเรื่องของรายละเอียดกับ หลินจือเป็นอย่างไร มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร นะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่อง สุขภาพอะไรบ้าง ก็สามารถติดต่อได้ที่ไลน์นะครับ สำหรับวันนี้กระผมเองต้องขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพนะครับ โดยการออกกำลังกายนะครับพักผ่อนให้เพียงพอและทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่สำหรับวันนี้ขอให้พี่น้อง ทุกๆท่านนะครับจงโชคดีมีความสุขนะครับแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ สุขภาพดีแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ